ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง โดยทีมข่าว สวทเบตง
อำเภอเบตงแถลงข่าวการจัดงานประเพณีชักพระสองแผ่นดินไทยมาเลเซีย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระชับความสัมพันธ์อันเดียวระหว่างพุทธศาสนิกชน ในพื้นที่อำเภอเบตงและประเทศมาเลเซียค่ะ ที่ศาลาการประเรียนวัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวง นายเอกยังอภัยนาสงขลาในอำเภอเบตง พร้อมด้วยนายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พันตำรวจเอกเอกชัยพรามนกุล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเบตง และนางมาเรียมจอหวังพัฒนาการอำเภอเบตง ได้ร่วมแถลงข่าวการจัดงานประเพณีชักพระสองแผ่นดินไทยมาเลเซีย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ ณ บริเวณสวนน้ำเทศบาลเมืองเบตง และบริเวณอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ด้านนายเอกยังอภัยนาสงขลาในอำเภอเบตงกล่าวว่า ประเพณีชักพระเป็นประเพณีทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญของภาคใต้ เป็นประเพณีที่มีการอัญเชิญพระพุทธรูปออกแห่รอบเมืองในวันหลังออกพรรษา ถือเป็นการจำลองเหตุการณ์ครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โดยการอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนเรือพระ แล้วชักลากไปในพื้นที่ต่างๆ ให้ชาวบ้านได้ร่วมกันทำบุญ สำหรับการแห่เรือพระจะมีอยู่สองประเภท คือเรือพระบกสำหรับแห่ทางบก และเรือพระน้ำสำหรับแห่ทางน้ำ โดยเรือจะมีการประดับตกแต่งอย่างสวยงามค่ะอำเภอเบตงจึงได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่อำเภอเบตงและประเทศมาเลเซีย กำหนดจัดงานประเพณีชักพระสองแผ่นดินไทยมาเลเซีย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสืบสานอนุรักษ์ประเพณีชักพระ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมภาคประชาชน กระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างพุทธศาสนิกชน ในประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย รวมทั้งส่งเสริมเศรษฐกิจ และกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะสำหรับกิจกรรมภายในงานค่ะประกอบไปด้วย พิธีทำบุญตักบาตร ขบวนแห่เรือพระ พิธีสมโภชเรือพระ การประกวดเรือพระ ประกวดต้ม ประกวดแทงต้ม การแข่งขันกินต้ม การแข่งขันขูดมะพร้าวลีลา การชกมวยตับจาก การชกมวยทะเล การแสดงจากชมรมจิตอาสาลูกเสือชาวบ้านอำเภอเบตง การแสดงทางวัฒนธรรม การแสดงดนตรีจากวงฟิล และการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้